แล้วเจอกับโชคลาภแห่งพระพิฆเนศครับเกมนี้ มาลุ้นนะครับเงินรางวัลใหญ่ไปพร้อมกันเลยครับนี่ มาดูกันว่าวันนี้เราจะแตกกันเยอะแค่ไหนครับ วันนี้ขอปั่นเพิ่ม bet ไปที่ นี่ bet 60แล้วกันนะครับนี่ เปิดไป60ไปก่อนครับ สวยงามครับดอกนี้โอ้โห10ไหลมารัวๆครับ เอาไหลอีกแล้วครับพระพิฆเนศ เจอพระราชาโอ้โหรับเงินรางวัลก้อนโตกันไปก่อนเลยทีเดียว แบบนี้ก็สวยงามเลยครับมี bet 60ครับแตกดีครับ นี่ scatter มา2ตัวแล้วครับอย่างนี้ก็ต้องเพิ่ม bet ไปเลยครับ สวยงามไหม ก็ตัว K มา scatter มา2โอ้โห เกมนี้ต้องลุ้นแถวรางวัลโอ้โหแถววนมาเจ้าหญิงมาเต็มแถวเลยครับโอ้โห ดอกนี้ แตกตัว K ตัว A มาแล้วครับนี่ลุ้น10มาอีกครับตัว Q มาโอ้โหไม่ได้ไหลต่อเลยทีเดียว มาลุ้นว่าเกมนี้จะเข้า free spin กันง่ายหรือเปล่าครับนี่ ก่อนนี้ก็ลุ้นรับ free spin ครับนี่ตัวนี้บอกเลยว่าอัตราการชนะเงินรางวัลสูงสุด 30,000 กว่าวิธีเลยทีเดียว เป็นเกมที่แจกหนักเลยนะครับเกมนี้ครับ เราลุ้นกันว่า จะแตกตอนไหนนี่แตกไปแล้ว3601ลุ้นกันว่าโบนัสใหญ่จะแจกเยอะแจกหนักแค่ไหนครับเกมนี้ นี่ไหลแล้วครับเอาพระพิฆเนศมาแล้วครับscatter เข้าดีครับเอา3ตัว พลาดโอกาสไปอีกหนึ่งแค่แล้วครับไม่ได้ไหลครับก็เลยไม่ได้ นี่มา2ครับ เกมนี้ต้องอาศัย scatter 4ตัวครับถึงจะได้รับโบนัส free spin กันเข้ามา อ้าวดอกนี้รับเงินรางวัลไปก่อนครับ1,200ครับ Scatter โอ้โหไหลมาสอง มาดีเหมือนกันนะครับเกมนี้ เดี๋ยวขอเปิดโหมดเทอร์โบปั่นสักหน่อยครับนี่ฮะ นี่มาเลยครับนี่อยากแตกรัวๆต้องเปิดโหมดเทอร์โบครับ ไหลแล้ว ดูว่าจะปั่นไหลหรือไม่ครับเกมนี้ สวยงามมาแล้วครับนี่ฮะ เจมาแล้วองค์พระพิฆเนศมาแล้วครับ ดอกนี้ครับรับเงินรางวัลก้อนโตกันไปเลย ไปแล้วทุน5,000นะนี่ฮะ นี่ไปเลยครับ ไหลไม่10ไม่ไหลอะ สวยงามไหมครับนี่ฮะ เปิดโหมดเทอร์โบครับปั่นลุ้นเลยครับนี่ฮะโอ้โหเจ้าหญิงมาแตกแล้วครับ พร้อมไหลด้วยครับพระพิฆเนศไหล 2,000นะฮะ นี่ไปเลย ปั่นในตาสองตาปุ๊บมาแล้วไหลมายังไง พวงมาลัยไม่แตก scatter 4ตัวนี้เข้ายากจริงครับเกมนี้ มาแล้ว วัวทิ้ง เอมาแล้วนี่เจ้าหญิงแตกมาแล้วครับพร้อมสนับวายมาแล้วครับดอกนี้ครับวายมา2ตัวแล้วครับ10ไหลไปอีกครับตัวเอตัว10มา แบบนี้รับเงินรางวัลก้อนโตกันไปเลย นี่รางวัลไม่ค่าไปเลยครับสุดยอดมากๆครับเกมนี้ครับ